สวัสดีนะครับ พี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาให้พี่น้องได้ชมนะครับ ได้ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของ บ้านเมืองแล้วก็ ฝั่งนู้นจะเป็นภูเขานะครับภูเขา ครับภูเขาตอนนี้ก็เป็นหน้าร้อนนะครับ เป็นหน้าร้อนแล้วก็จะ เห็นบรรยากาศ ต้นไม้เขียวนะครับ ต้นไม้เขียวที่บนภูเขานะครับ ต้นไม้เขียวมากนะครับ แล้วก็ มองไปไกลๆนะครับ มองไปไกลๆนู้นนะครับ ก็จะมีตึกนะครับ ก็จะเห็นตึก ที่เป็น อพาร์ตเมนต์นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็ยังมีซ้อนๆกันอยู่นะครับ เป็นตึกซ้อนๆกันเยอะเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะ ที่เลยเสาทางเสาไฟฟ้าไปนู้นนะฮะ เลยเสาไฟฟ้าแรงสูงไปนะครับ ก็จะเป็นตึกซ้อนๆกันนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ พี่น้องสวยงามมากนะครับ เอานะครับ ตึกเยอะแยะเลยนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาข้างล่างก็จะเป็น นาข้าวนะครับ เป็นนาข้าวเนาะ เป็นนาข้าวนะครับ เป็นนาข้าว ตอนนี้ข้าวกำลังเขียวนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์กว่านะครับ 2 อาทิตย์กว่านะครับ หลังจากที่เขาปักดำนะครับ ใช้รถดำนะครับ ใช้รถดำเนาะ ใช้รถดำนาดำ แล้วก็ จะออกมา ตอนนี้กำลังเขียวนะครับกำลังเขียว สวยงามมากครับ สวยงามมากนะครับ พี่น้องนะครับ บรรยากาศ ช่วง แดดแก่ๆนะครับ ช่วงแดดแก่ๆก็จะได้ชมบรรยากาศที่สวยงาม เห็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นภูเขานะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นภูเขา แล้วก็ เลยไปนู่นที่เป็นเสาไฟฟ้านู่นนะฮะที่เลยเสาไฟฟ้าไปนะครับ ข้างล่างเสาไฟฟ้าที่เห็นโดมๆอยู่เนี่ย นี่นะครับ วิธีการปลูกผักปลูกอะไรเขาจะปลูกในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สวนดอกไม้หรือว่าผักนะครับ ก็จะอยู่ในเฮาส์นี้แหละครับ ในโดมนี้แหละครับก็เรียกเฮาส์เนาะ นะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นตึก ไม่ใช่แค่ที่เห็นอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ฝั่งไกลๆนู้นก็เป็นตึกเหมือนกัน ที่นี่เขาเรียกอพาร์ตเตอร์นะครับ แต่บ้านเราก็เรียกอพาร์ตเมนต์ทำนองนี้แหละครับ แต่เขาเรียกอพาร์ตเตอร์กันเนาะ คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนนั้นนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนนั้น สวยงามครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นี่นะ นาข้าวก็จะประมาณนี้นะครับ จะเห็นกันอยู่นะครับ ตอนที่เขาปักดำใหม่ๆนะครับ ผมเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งนะครับ คลิปต้นๆช่วงที่เขา ปักดำนะครับ ช่วงที่เขาปักดำ แต่ตอนนี้มันเขียวแล้วนะฮะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ติดตามกันต่อไป ตอนที่ พอต้นข้าวกำลังจะออกรวงนะครับ จะสวยงามขนาดไหนนะครับ จะสวยงามขนาดไหน นะครับ ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ แค่นี้นะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องมากมายนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องมากมายที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับรัฐพาเที่ยว ชาแนลนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ